มันจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าหากว่าคุณนั้นถูกอัญเชิญไปต่างโลกในฐานะของจอมมารผู้ที่อ่อนแอที่สุด ผมกำลังพูดถึงเรื่อง Realist Maou Niyoru Seiiki Naki Isekai Kaikaku ชื่อแอบยาวเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ ผมโอตะไอซูนะครับ วันนี้ผมก็มี manga ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งมาแนะนำให้นะครับ ชื่อเรื่องก็ตามที่กล่าวเอาไว้นะฮะ มันก็ยาวอ่ะ ผมไม่อยากพูดซ้ำ เดี๋ยวกลัวพูดผิดด้วย <laughs> เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องของอาจารย์ฮาเนดะอาซึชิ
ฮาเนดะที่เป็นสนามบินหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ เอ้า นึกว่าจะเล่นมุก โดยผลงานเด่นๆของอาจารย์ท่านนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามีแค่ผลงานตัวเดียว เรื่อง Realist Maou นะครับ เรื่องนี้เป็น manga ประเภท Drama ครับ ต่อสู้ Action แล้วก็ Fantasy นะครับผม โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ลายเส้นถือว่าทำออกมาได้ดีตัวละครน่ารักครับ พระเอกดูเก่งครับ ดูสมศักดิ์ศรีสมเป็นพระเอกฮะ แล้วก็ลายเส้นนี่ผมยอมรับเลยว่าทำออกมาได้อยู่ในระดับที่ผมพึงพอใจ แต่ก็อย่างเคยครับ เรื่องของลายเส้นผมจะไม่ขอลง detail มาก เพราะว่าเรื่องนี้บางคนชอบบางคนไม่ชอบ แล้วแต่ผู้อ่านว่าชอบแบบไหน ชอบลายเส้นยังไงนะครับ อันนี้ผมคงตอบให้ได้ไม่มากนัก เพราะว่าถ้าให้ผมตอบก็คงจะเป็นความชอบส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม ถ้าให้ผมพูดจุดเด่นของเรื่องนี้ ผมคงจะตอบได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ขายพระเอก คือพระเอกเนี่ยค่อนข้างเก่งครับ เก่งในที่นี้คือเก่งที่เขามีความฉลาดหลักแหลมมาก มองขาดถึงสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้เป็นอย่างดี มีการคิดกลยุทธ์ มีการวางแผน มีการทำอะไรต่างๆที่มันต้องใช้ความรู้ในการในการจัดการอะเออ คือพระเอกทำออกมาได้ดีมากเรื่องนี้ ก็ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบ manga แนววางแผนเนี่ย เรื่องนี้จะตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็อ่านได้อยู่นะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการวางแผน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าวางแผนแบบจัดๆขนาดนั้น มันก็ยังพอจะมีฉาก Action ให้เราดูบ้าง แล้วก็ฉาก love scene ฉากแนว Drama ก็มีให้เราดูอยู่ ซึ่งจุดพวกนั้นมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โดยเรื่องนี้มีเรื่องราวคร่าวๆแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีนามว่าอาชิโตะที่ถูกอัญเชิญมาต่างโลกนะครับ ตัวของอาชิโตะนั้นถูกเทพธิดาอัญเชิญมาให้รับบทบาทในฐานะของจอมมารลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ที่มีนามว่าแอสทารอส ผู้เป็นดั่งจอมมารที่อ่อนแอที่สุด เป้าหมายหลักของเทพธิดาที่อัญเชิญพระเอกมารับบทบาทแอสทารอสนั้น ก็เพื่อที่ต้องการให้พระเอกนั้นเป็นราชันจอมมารหรือว่าขึ้นเป็นจอมมารลำดับที่หนึ่งให้ได้ โดยที่ปกติแล้วตัวพระเอกนั้นไม่ได้รับการสนใจโดยเทพองค์ใดเลยนอกจากเทพองค์นี้ เพราะว่าเทพองค์นี้เห็นว่าพระเอกมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่มันเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของพระเอกนั่นก็คือ Realist Skill หรือความสามารถในการมองขาดถึงความจริง และพระเอกต้องใช้ความสามารถตรงนี้ในการขึ้นเป็นราชันจอมมารและทำการบูรณะโลกให้ดียิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่พระเอกหรือจอมมารแอสทารอสนั้นเป็นจอมมารที่อ่อนแอที่สุดและยังขาดความรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ เทพธิดาจึงทำการชดเชยตรงจุดนั้นให้โดยการอัญเชิญปีศาจตนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งปีศาจตนนี้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกใบนี้ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์แก่ตัวพระเอกในการคิดแผนและวางกลยุทธ์ ซึ่งพระเอกจะต้องใช้ความสามารถและสิ่งที่ตนเองมีนั้น ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำให้ตนเองนั้นได้ขึ้นเป็นราชันจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ โดยปัจจุบันนะครับ เรื่องนี้น่ะมีแปลไทยทั้งหมด ยี่สิบ ตอนแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าผู้แปลเขาจะเลิกแปลไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะหาอ่านยากหน่อยถ้าเกิดอยากจะอ่านตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ส่วนแปลอิงอ่ะตอนนี้มีแค่ สิบแปด ตอนนะ ส่วนนิยายมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ตอนนะครับ ที่เป็นแปลอิง ส่วนแปลไทยผมหาไม่เจอฮะ เอาตรงๆเลยสารภาพอีอี โดยผมจะขอให้คะแนนตามความเห็นส่วนตัว คือ เก้า เต็ม สิบ นะครับ ผมขอหักคะแนน หนึ่ง คะแนนตรงจุดบางจุดที่มีการเล่าแล้วผมรู้สึกว่ามันมึน มันกระโดดไปกระโดดมา ซึ่งจุดนั้นผมขอหักละกัน โดยรวมถือว่าทำออกมาดีลายเส้นสวยตัวละครน่ารักครับ ประมาณนั้น สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าผมมีพฤติกรรมใดหรือว่ามีการกระทำใดหรือว่ามีจุดไหนที่ผมให้ข้อมูลผิดพลาดไปเนี่ย ผมต้องขอกราบอภัยมาณจุดนี้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้ ก็สามารถที่จะกดไลค์ให้กับผมได้นะ มันจะเป็นการให้กำลังใจกับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการที่จะกดติดตามผมเนี่ย ก็สามารถที่จะกดปุ่ม Subscribe เอาไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้านั้นผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันได้นะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย